สถานการณ์ยอดผู้ป่วยวันนี้นิวไฮ เตียงที่โรงพยาบาลเต็มไม่สามารถรับผู้ป่วยได้
มีรายงานว่าแพทย์และพยาบาลด่านหน้าตอนนี้ทำงานกันอย่างหนัก โดยไม่มีวันหยุดและเวลาได้พัก
ขณะนี้ยอดผู้ป่วยก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แถมยังไม่มีวี่แววว่าจะลดลง
ผมวิ่งในสนามทุกๆนัดที่ลงแข่งขัน ตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลอาชีพมา ผมว่าผมยังเหนื่อยน้อยกว่าคุณหมอ คุณพยาบาลอีก
ลองคิดกันดู ถ้าในวันนี้เราไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ เราจะอยู่กันยังไง เราจะใช้ชีวิตกันยังไง
เขาก็คน เขาก็มนุษย์เหมือนกับเรา แต่เขาห้ามกลัว ในสิ่งที่พวกเรากำลังกลัว
ไม่ได้รู้จัก ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่ยินดีที่จะทำเพื่อทุกคน ให้ปลอดภัยจากสิ่งอันตรายที่อยู่รอบตัวเรา
พวกเราเห็นในความเสียสละของพวกคุณ เราอยากบอกคุณว่า ขอบคุณ
ขอบคุณที่กล้าลุกขึ้นมาสู้กับโรคร้าย เพื่อพวกเรา
ขอบคุณที่เสียสละเพื่อให้พวกเราปลอดภัย
ขอบคุณที่ไม่ท้อแท้ แม้ว่าในใจจะเหนื่อยขนาดไหน
ขอบคุณนะครับ
สู้ๆนะครับ
Thank you, frontline workers.
พวกเราขอเป็นกำลังใจ และจะอยู่เคียงข้างบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ที่ทำเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติ
เรารู้ว่าคุณสู้เพื่อเรา พวกเราจะสู้ไปด้วยกัน
สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับคงจะได้ติดตามคลิปที่เราเปิดหัวให้ดูกันไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับเป็นสองนาทีครึ่งที่มารู้สึกอิ่มเอิบแล้วก็อยากจะมาร่วมทำคลิปนี้เพื่อที่จะ spoil ให้มันดูมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะผมมองว่าทีมงานทุกคนของสโมสร บี จี เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อที่จะเปิดตัวเสื้อในการที่จะขายเสื้อ แล้วทำกับไรไอ้เรื่องนั้นนะครับผมเชื่อว่ามันขายดีตั้งแต่เป็นเวอร์ชั่น เอ เอฟ ซี Champions League ตัวเนี้ยที่ผมใส่อยู่แล้วแต่ต้องใส่เสื้อตัวนี้ในคลิปของ บี จี คลิปนี้ก็เพราะว่าขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับที่จะทำตามแคมเปญใส่เสื้อแล้วก็สู้ไปด้วยกันทุกเรื่องที่ถูกถ่ายทอดมันคือเรื่องที่อยู่ในใจของพวกเราในช่วงเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับกับการเผชิญกับโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า มันมีอะไรหลายอย่างที่มันถูกถ่ายทอดผ่านภาพผ่านคำพูดของนักฟุตบอลที่มันแสดงถึงความเหน็ดเหนื่อยของทีมแพทย์และพยาบาลทุกคนที่เสียสละเพื่อพวกเราแต่ว่าผมเพิ่งเผชิญกับโควิด สิบเก้า โดยตรงกับครอบครัวของผมเลยนะครับประมาณสองอาทิตย์แล้วละทั้งพ่อแม่แล้วก็ย่าเนี่ยติดโควิด สิบเก้า กันทั้งบ้านเลยผมเองเนี่ยไม่ได้กลับไปที่บ้านเดือนกว่าแล้วนะครับก็หวังว่าที่บ้านจะไม่ติดแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับที่บ้านติดหมดเลยครับแต่ว่าหนักๆหน่อยเนี่ยคือย่าผมแล้วก็พ่อผมที่เชื้อเนี่ยลงปอดก็ส่งโรงพยาบาลได้ทันนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือด้วยนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นข่าวอะไรมากมายแต่ว่ามันผ่านสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะวิกฤตของผมมาแล้วผมก็พยายามที่จะโฟกัสกับการทำงานส่วนตัวที่ไทยรัฐแล้วก็คิดไซโค้งบ้างนะครับเท่าที่เราจะแบ่งสมาธิไหวแต่ว่าเลือกได้ตอนนั้นช่วยครอบครัวก่อนพ่อผมกับแม่ผมเนี่ยมีวัคซีนคนละโดสขณะที่คุณย่าของผมเนี่ยไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยวัคซีนเข็มแรกเนี่ยมันก็มีการเลื่อนการฉีดไปก่อนแล้วนะครับทีนึงเราก็รู้เลยว่าสถานการณ์เมื่อเจอวิกฤตเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า หลังจากติดตามข่าวติดตามเรื่องของคนที่อยู่รอบตัวเราเรารู้สึกว่ามันน่าเป็นห่วงแต่เมื่อมันเผชิญกับครอบครัวของเราแล้วโอ้โหหัวจิตหัวใจ มันไม่รู้จะเล่ายังไงนะครับแล้วผมบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างที่มันดำเนินมาถึงตรงนี้เนี่ยเพราะว่าวัคซีนของเรานั้นไม่ได้มาก่อนที่เชื้อเนี่ยมันจะลุกลามแล้วก็ระบาดไปถึงขนาดนี้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เสียคุณย่าไปแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนคุณพ่อของผมเนี่ยก็อยู่ในช่วงของอาการที่ผลตรวจล่าสุดเนี่ยเชื้อมันลงปอดไปแต่ว่าก็รักษาได้แล้วผมก็ยังภาวนาให้ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยกลับมาโดยปลอดภัยในช่วงเวลาที่ต้องอยู่ตรงนั้นทั้งการกักตัวด้วยแล้วก็การรักษาด้วยผมว่าผมเป็นหนึ่งคนละกันที่เผชิญกับเหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับทราบตัวเลขผู้ติดเชื้อโดยที่มีครอบครัวของเราไปอยู่นั้นด้วยแล้วก็มีครอบครัวของเราหนึ่งชีวิตที่เสียไปผมก็เลยรู้สึกอินกับคลิปนี้ของ บี จี มากดูน้อยแต่มากนะครับผมรู้สึกได้แบบนั้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีความอลังการแฝงอยู่ในคลิปการเปิดตัวทั้งนักเตะหรือว่าอะไรต่างๆของเขาในช่วงหลังที่ทีมสื่อเขาพยายามสร้างสรรค์แต่ว่าคลิปนี้ทำง่ายๆครับใช้เสียงนำทางภาพที่ บี จี ใช้เกี่ยวกับภาพทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับการฉีดวัคซีนภาพแพทย์และพยาบาลส่วนหนึ่งก็เป็นภาพประกอบมาจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยบางภาพเห็นพยาบาลใส่ชุดเสื้อของสโมสร บี จี เนี่ยนะครับที่มีตราสโมสรเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ บี จี Hall ครับแฟนๆ บี จี ไปสนามลีโอสเตเดียมก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีฮอลฮอหนึ่งที่เคยเป็นฮอของสโมสรวอลเลย์บอลเดือนที่ผ่านมาก็ได้ถูกใช้เป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนร่วมกับจังหวัดปทุมธานีผมไม่ทราบว่ากี่โดสนะครับฉีดหมดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเมื่อวัคซีนล็อตใหม่มาถึง บี จี ก็จะเสียสละสถานที่ในโรงงานของบางกอกกลาสเนี่ยนะครับพื้นที่ของ บี จี Hall เนี่ยให้คนนอกเข้าไปฉีดวัคซีนได้แล้วก็เสียสละพนักงานบางส่วนของบริษัทเนี่ยไปช่วยในการเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยมันก็เลยเห็นภาพอย่างที่เห็นของตัวคลิปโปรโมทเสื้อตัวนี้นะครับที่จะมีทั้งแพทย์และพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทบางกอกกลาสแล้วก็หลายๆคนที่เป็นอาสาสมัครที่ บี จี นั้นก็รับสมัครเข้ามาแล้วก็จ่ายค่าจ้างให้เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแบ่งเบาภาระของแพทย์และพยาบาลในการที่จะช่วยกระจายระดมการฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดทุกๆคนต้องดูแลตัวเองแล้วก็ใส่ใจห่วงใยคนในครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นผมก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยนะครับเกิดขึ้นกับทุกๆคนรอบตัวผมด้วยก็หวังว่านี่จะเป็นเรื่องที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังส่วนหนึ่งประเด็นที่ไม่น่าสนใจนะครับวิธีการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยจุดสำคัญสำคัญหลายๆจุดที่พวกเขาพยายามจะแฝงเอาไว้ก็คือเปรียบเทียบว่าณวันนี้มันไม่ใช่การต่อสู้เพียงแค่สโมสรฟุตบอลแล้วนะครับมันคือการต่อสู้ของแพทย์และพยาบาลควบคู่ไปกับสโมสรฟุตบอลด้วยวันนี้ถ้าเกิดไม่มีแพทย์และพยาบาลสถานการณ์ของประเทศเราไม่รู้จะเลวร้ายไปกว่านี้หรือไม่และก็ไม่รู้ว่าภาคธุรกิจอื่นๆจะเป็นยังไงโดยเฉพาะภาคธุรกิจกีฬาซึ่งในมุมมองของคนกีฬาเองมันคือธุรกิจที่มีโอกาสจะเจ๊งได้ตลอดเวลาและถ้าเกิดมันไม่เริ่มนะขนาดนี้โอกาสที่มันจะกลับมาได้ตั้งไข่ได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างที่เราสร้างลีกกันมาเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนที่มันบูมขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะกลับไปสู่จุดที่ติดลบอีกครั้งหนึ่งก็ได้จากสภาพเศรษฐกิจณขนาดนี้นะครับที่มันถูกล็อกด้วยโควิด สิบเก้า บีจี เล่าเรื่องด้วยวิธีการที่อาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายใช้นักฟุตบอลที่เป็นดาวดังของสโมสรทั้งตังสารัตอยู่เย็นฉัตรชัยบุตรพรหมปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ธีรศิลป์ แดงดาสุรชาติสารีพิมพ์ทุกคนก็ออกมาพูดเป็นตัวแทนของคนไทยขอบคุณทีมแพทย์และพยาบาลที่เสียสละให้กับทั้งวงการฟุตบอลและประเทศของเราที่ต้องเผชิญกับโรคระบาดที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเกินจะหยุดยั้งเหมือนกันนะครับเพราะว่าเชื้อมันก็เริ่มจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆตราบใดก็ตามที่วัคซีนนั้นมันยังไม่ทั่วถึงและเพียงพอรวมถึงครอบคลุมให้ได้เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในแต่ละประเทศเราก็จะเห็นกันอยู่นะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยประเทศที่สามารถเปิดประเทศได้มีแฟนกีฬาเข้าชมกันอย่างหนาตาอย่างที่อังกฤษเนี่ยสถานการณ์เขาไม่ได้แตกต่างจากเราเลยนะครับก่อนนี้หนักกว่าด้วยแต่เขาระดมฉีดได้วัคซีนในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะทุกวันนี้การติดโควิดมันยังเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกครับโควิดไม่ได้หายไปครับวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นเพียงแค่ไข้หวัดธรรมดาแต่ณวันนี้มันยังมีวัคซีนตัวไหนครับที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้โดยการฉีดเข้าไปและทำให้คนรอดมันทำได้เพียงแค่เป็นตัวทดลองเพื่อที่จะไปต้านให้ติดได้ยากขึ้นหรือถ้าเกิดติดแล้วเนี่ยมันจะไม่ร้ายแรงถึงการเสียชีวิตสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกอินมากกว่าคนอื่นเลยก็คือเหตุการณ์ที่ผมเผชิญกับการที่ครอบครัวผมติดโควิดแล้วก็ผมเห็นภาพที่นักฟุตบอลเนี่ยใส่ชุดแข่งขันของตัวเองตัดสลับกับทีมแพทย์ที่ใส่อุปกรณ์ของตัวเองที่เหมือนกับชุดแข่งขันเหมือนกันนะครับเปรียบเทียบชัดเจนเลยนักฟุตบอลมีเสื้อกางเกงถุงเท้าขณะที่ทีมแพทย์และพยาบาลก็มีชุด พี พี อี มีเสื้อกราวและก็มีถุงมือยางรวมถึงหน้ากากอนามัยทุกๆอย่างมันถูกร้อยเรียงครับ ง่ายๆแต่สุดท้ายเนี่ยมันดูแล้วมันกินใจความรู้สึกของผมนะครับที่ผมรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราไม่เผชิญกับตัวเองเราจะไม่รู้เลยว่าทีมแพทย์เหนื่อยขนาดไหนและผมรู้ดีครับจากการที่ผมสอบถามพ่อแม่ในช่วงที่เขานั้นต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเราเห็นเลยครับว่ามันมีหลายคนที่รอเตียงอยู่มีหลายคนที่พยายามดูแลกันอย่างเต็มที่ด้วยวิธีการที่มันไม่ง่ายเลยกับการที่ไม่สามารถจะใกล้ชิดกับคนป่วยที่มีเชื้อโควิดได้และก็มีพยาบาลหรือหมอหลายท่านที่ล้มป่วยจากการติดโควิด สิบเก้า ไปทุกๆอย่างครับตอนเป็นข่าวเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวแต่พอมันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากและผมบอกเลยว่าแค่ผมเล่าผมยังสะเทือนใจนี่คือการเปิดตัวเสื้อที่อาจจะเป็นวิธีการที่เข้ากับกระแสตอนนี้มากที่สุดแต่ไม่ใช่เป็นการโหนกระแสเป็นการทำให้เห็นว่าสโมสรได้มอบสิ่งที่มีค่ามากที่สุดมากกว่าการขายเสื้อเพื่อทำกำไรแต่เป็นการมอบเสื้อตัวนี้เพื่อให้เห็นว่านี่คือเสื้อที่มีความสำคัญกับแฟนบอลมีความสำคัญกับวงการฟุตบอลแต่ณเวลานี้นักกีฬาทุกคนรู้ครับว่าชุดที่สำคัญที่สุดคือชุดของทีมแพทย์และก็จะใส่เสื้อสู้ไปด้วยกันจึงเป็นที่มาของแคมเปญ Suit Up and Fight ส่วนเรื่องของการเปิดตัวเสื้อเวอร์ชั่นไทยลีกเนี่ยผมว่ามันคงไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนจากตรงนี้เพราะว่าคุณประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสรก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันก็คือเสื้อตัวเนี้ยในเวอร์ชัน เอ ซี แอล นี่แหละแต่มันก็เปลี่ยนสปอนเซอร์จากสิงห์เป็นลีโอเท่านั้นเองวิธีการเล่าเรื่องมันคงไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่แต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีการอย่างที่ผมพูดถึงคลิปนี้เนี่ยผมว่ามันได้ในแง่ของการ ซี เอส อาร์ ด้วยนะครับและมันสื่อถึงสิ่งที่สโมสรพยายามจะทำเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า นอกเหนือจากการทำสโมสรฟุตบอลเหมือนกับเปิดตัวเสื้อไปพร้อมๆกับการขอบคุณความเหนื่อยยากของทีมแพทย์และพยาบาลที่เสียสละให้กับพวกเราจากภาวะของโควิด สิบเก้า และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสองช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ทาง Facebook ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ